สวัสดีครับ ทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ ในพระราพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ขอรายงานความคืบหน้าของโรค COVID-19 เป็นเหตุการณ์ในประเทศครับ ประจำวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พี่น้องครับ เรายังคงจำเป็นนะครับ ต้องช่วยกันป้องกันการแพร่ระบาดของ COVID-19 ทำได้ง่ายๆ สองอย่างครับ อย่างแรกคือการสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าที่กระชับกับใบหน้า ถ้าใช้หน้ากากอนามัยชั้นในหน้ากากผ้าชั้นนอกจะป้องกันได้ดีขึ้นนะครับ ทำร่วมกับการเว้นระยะห่าง หนึ่งถึงสอง เมตร ถ้าท่าน ถ้าท่านจะไปพบปะผู้คนผู้ใดก็แล้วแต่ครับ จำเป็นต้องช่วยกันทำนะครับ ในวันนี้ครับ เรามีผู้ที่ติดเชื้อใหม่เพิ่มขึ้นนะครับ เป็นจำนวน สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสอง รายครับ เป็นการติดเชื้อในประเทศ สองหมื่นหนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ ราย จากต่างประเทศ สี่สิบสี่ ราย จากเรือนจำ ห้าสิบแปด รายนะครับ ทำให้เรามีผู้ที่ติดเชื้อทั้งสิ้นเลยตั้งแต่แรกเริ่มเลยนะครับ เป็นจำนวน สามล้านสามแสนเก้าหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง รายครับ แล้วก็วันนี้ครับ เรามีผู้ที่เสียชีวิต แปดสิบสาม คนนะครับ ลดลงมาหน่อยหนึ่งจากวันก่อนครับ แล้วก็เรายังมีผู้ที่อยู่ในรักษาตัวนะครับ ทั้งสิ้น สองแสนสามหมื่นหกพันแปดร้อยสิบสี่ ราย เป็นผู้ที่อยู่ในโรงพยาบาลสนาม ใน Hospital ใน Home Isolation นะครับ ทั้งสิ้น หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน กว่ารายครับ อยู่ในโรงพยาบาลนะครับ หกหมื่นสองพัน กว่ารายนะครับ ทีนี้มาดูครับ ผู้ที่เสียชีวิตทั้ง แปดสิบสาม คนนี้เป็นอย่างไรนะครับ เราพบว่าผู้ที่เสียชีวิตทั้ง แปดสิบสาม คนนี้นะครับ เป็นชาย ห้าสิบเอ็ด หญิง สามสิบสอง นะครับ อายุตั้งแต่ สาม ปีถึง เก้าสิบห้า ปีนะครับ แล้วก็ ผู้ที่สูงอายุครับ หกสิบ ปีขึ้นไปวันนี้เสียชีวิตถึง เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผู้ที่น้อยกว่า หกสิบ ปี แต่มีโรคเรื้อรังเสียชีวิต ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่มีโรคเรื้อรังเสียชีวิตเพียง สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้นโรคเรื้อรังมีความสำคัญนะครับ โรคเรื้อ โรคเรื้อรังทั้งหมดนี้ โรคเรื้อรังทั้งหมด เจ็ด กลุ่มด้วยกันนะครับ โรคเรื้อรังที่สำคัญในวันนี้ก็คือมะเร็ง โรคไต โรคอ้วน หลอดเลือดสมอง หัวใจ แล้วก็ติดเตียงนะครับ ทั้ง แปดสิบสาม รายวันนี้ติดมาจากที่ไหนครับ ติดมาจากคนรู้จัก ยี่สิบสาม ราย ในครอบครัว สิบเก้า ราย อยู่ในพื้นที่ระบาด สิบแปด ราย และเรือนจำ หนึ่ง รายครับ เพราะฉะนั้นเห็นไหมครับว่ายังคงมีการแพร่ระบาดอย่างง่ายดายจากคนสู่คนนะครับ โดยเฉพาะยิ่งในครอบครัวต้องช่วยป้องกัน เพราะเรามักจะหลงลืมนะครับ มาดูกันต่อครับ จังหวัดที่มีผู้เสียชีวิตครับ กรุงเทพมหานครมี สิบเอ็ด ราย นะครับ ปริมณฑลมี สี่ ราย ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมี ยี่สิบสอง ราย ภาคเหนือมี เก้า ราย ภาคใต้มี ยี่สิบเอ็ด ราย แล้วก็ภาคกลางบวกภาคตะวันออกมี สิบหก รายด้วยกันนะครับ ที่มาดูต่อครับ วันนี้นะครับ เราจะเห็นว่าผู้ที่ติดเชื้อใหม่ในวันนี้ลดลงครับ นะครับ เป็นการลดลงจากผู้ที่ติดเชื้อยืนยัน ก็หมายความว่าตรวจด้วย อาร์ พี ซี อาร์ นะ อาร์ ที พี ซี อาร์ นะครับ ลดลงจาก สองหมื่นสามพันสี่ร้อยสี่สิบเอ็ด รายเมื่อวานนี้ลงมาเหลือ สองหมื่นหนึ่งพัน กว่ารายนะครับ แล้วก็ลด ลดลงมาอีกครับ โดยเฉพาะยิ่งผู้ติดเชื้อเข้าข่ายคือการตรวจ เอ ที เค นะครับ เมื่อวานนี้เรามี หนึ่ หมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ราย วันนี้ลดลงมาเหลือ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยยี่สิบ รายครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาตัวเลขทั้งสองตัวนี้มารวมกันนะครับ เราจะพบว่าวันนี้ผู้ติดเชื้อลดลงจากเมื่อวานนี้ สามหมื่นแปดพัน กว่ารายเหลือ สามหมื่นสี่พัน กว่ารายครับนะครับ เพราะฉะนั้นในระยะ สามสี่ วันมานี้ครับ เราจะเห็นภาพการลดการระบาดของประเทศนะครับ โดยภาพรวมของประเทศนะครับ เราลดลงมาจากระดับ ห้าหมื่น ถึง สามหมื่น นะครับ แล้วก็วันนี้ลงมาถึงเหลือ สามหมื่น กว่ารายนะครับ เพราะฉะนั้นขณะนี้ครับ บางครั้งเราจะพบว่ามีการระบาดขึ้นขึ้นลงลงนะครับ แต่ว่าการติดตามการระบาดนะครับ ของกรมควบคุมโรคครับ กรมควบคุมโรคได้ติดตามการระบาดโดยอาศัยค่าเฉลี่ย สิบสี่ วันนะครับ จากค่านี้กรมควบคุมโรคพบว่าการระบาดในรายประจำวันนี้เนี่ยนะครับ ได้อยู่ในลักษณะที่เป็นคงที่ตลอดมาในระยะ สอง สัปดาห์นี้นะครับ ส่วนผู้ที่ติดเชื้อผู้ที่เสียชีวิตกับผู้ที่มีการรุนแรงครับกับสูงขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นขณะนี้ครับเรากำลังดำเนินการไปสู่การเป็นโรคประจำถิ่นนะครับ แล้วก็ทางกรมควบควบควบคุมโรคก็ได้เห็นภาพที่มีการเสียชีวิตเพิ่มขึ้นนะครับ การแพร่ระบาดในวันนี้เป็นการแพร่ระบาดโดยส่วนใหญ่แล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะไม่มีอาการหรือมีอาการน้อยนะครับ ก็จะมีจำนวนน้อยที่มีเสียชีวิตนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะมาร่วมป้องกันครับการเสียชีวิตตรงนี้นะครับ แล้วก็ภาพในวันนี้ครับ วันนี้นะครับเรามีผู้ที่เสียชีวิต แปดสิบสาม รายด้วยกันนะครับ ซึ่งลดลงจากวันก่อนจากแปดสิบเจ็ด รายนะครับ จาก แปดสิบแปด รายเหลือ แปดสิบสาม รายในวันนี้นะครับ และ แปดสิบแปด รายเมื่อวานนี้เป็นวันที่สูงที่สุดนะครับ วันนี้ลดลงลดลงมาเหลือ แปดสิบสาม ราย แล้วก็ในจำนวน แปดสิบสาม รายในวันนี้ครับนะครับ เราก็พบอีกว่าเป็นผู้ที่อยู่ในกลุ่มที่เปราะบาง จาก แปดสิบสาม รายนี้มีถึง แปดสิบเอ็ด รายนะครับ ผู้ที่กลุ่มที่เปราะบางก็คือผู้ที่สูงอายุ ผู้ที่มีโรคประจำตัวอยู่ในกลุ่มโรคเจ็ดโรคนะครับ แล้วก็สตรีตั้งครรภ์ ทั้งหมดนี้คือผู้เปราะบางนะครับ ในวันนี้ครับ เสียชีวิตทั้ง แปดสิบสาม รายนี้เป็นกลุ่มผู้เปราะบางถึง แปดสิบเอ็ด รายนะครับ แล้วในจำนวน แปดสิบสาม รายวันนี้ครับ ก็มีผู้ที่ฉีดวัคซีนได้ไม่ครบถึง แปดสิบ ราย เห็นไหมครับว่าปัจจัยสองอย่างนี้มีความสำคัญนะครับ ผู้ที่ฉีดวัคซีนไม่ครบ ก็หมายความว่าฉีดไม่ฉีดวัคซีนเลย ฉีดวัคซีนเข็มเดียว หรือฉีดวัคซีนเพียงสองเข็มเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้มาดูกันกันติดตามกันต่อนะครับว่า เพราะฉะนั้นตัวเลขวันนี้และตัวเลขวันก่อนๆจึงเป็นการตอกย้ำยืนยันว่าเราจำเป็นต้องให้ผู้ที่อยู่ในกลุ่มเปราะบาง แล้วก็ ผู้ที่มีโรคเรื้อรังผู้ที่สูงอายุนะครับจำเป็นต้องฉีดวัคซีนให้ครบนะครับจะได้ป้องกันการเสียชีวิตนะครับซึ่งส่วนใหญ่แล้วนี้นี่เนี่ยนะครับผู้ผู้ติดเชื้อส่วนใหญ่แล้วจะอาการน้อยหรือไม่มีอาการเพราะฉะนั้นถ้าเราป้องกันตรงนี้ได้นะครับ การเสียชีวิตก็จะลดลงไปแล้วในที่สุดครับเมื่อ คนประชากรในประเทศมีภูมิต้านทานสูงขึ้นนะครับจากการฉีดวัคซีนจากการติดเชื้อโดยธรรมชาตินะครับก็จะทำให้โรคนี้ลด ลดตัวลดการระบาดลงเรื่อยๆและจนกระทั่งเป็นโรคประจำถิ่นครับอย่างที่เราเราต้องการนะครับมาดูกันต่อครับ เพราะฉะนั้นอันนี้จึงเป็นหนทางเป็นแนวทางครับที่ภาครัฐได้พยายามทำให้เกิดขึ้นนะครับ มาดูครับวันนี้นะครับมาดูการแพร่ระบาดในวันนี้กันก่อนนะครับการแพร่ระบาดในวันนี้นะครับ ระดับ หนึ่งพัน รายขึ้นไปนะครับมีสามจังหวัดนะครับ อันดับที่หนึ่งก็กรุงเทพมหานครครับมีการแพร่ระบาด สามพัน กว่ารายนะครับเมื่อวานนี้ สองพัน กว่ารายวันนี้เพิ่มเป็น สามพัน กว่ารายนะครับ อีกสองจังหวัดก็คือชลบุรีกับนครศรีธรรมราชครับมีผู้ติดเชื้อ หนึ่งพันสี่ร้อย กว่ารายกับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย กว่ารายนะครับแล้วก็เนื่องจากวันนี้เรียนให้ทราบแล้วว่าการแพร่ระบาดลดลงนะครับเพราะฉะนั้นตัวเลข จากการที่มีผู้ติดเชื้อระดับจังหวัดนะครับจังหวัดที่มีผู้ติดเชื้อมากขึ้นหนึ่งร้อยรายขึ้นไปวันนี้ก็ลดลงครับจากห้าสิบแปดจังหวัดเหลือเพียงห้าสิบสี่จังหวัดนะครับแล้วก็รวมทั้งผู้ที่ เดินทางเข้าประเทศนะครับผู้เดินทางเข้าประเทศขณะนี้ตัวเลขได้ลดลงนะครับถึงแม้ว่าเมื่อวานนี้ได้วันวันนี้ครับได้เพิ่มขึ้นจากเมื่อวานนี้ยี่สิบรายนะครับก็เป็นจำนวนวันนี้ห้าสิบแปดรายนะครับแต่ตัวเลขนี้ยังเป็นตัวเลขที่ระดับต่ำอยู่นะครับบางวันลดลงเหลือยี่สิบกว่ารายนะครับเพราะฉะนั้นแนวโน้มของผู้ที่ เดินทางเข้าประเทศและมีการติดเชื้อก็จะลดลงนะครับแนวโน้มมีการลดการลดลงนะครับ ส่วนแนวโน้มการระบาดนะครับเมื่อกี้เรียนให้ทราบแล้วว่าเราจะมีการระบาดขึ้นขึ้นลงลงนะครับแต่ในระยะเวลา สามสี่ วันมานี้กำลังอยู่ในลดลงนะครับแต่ว่าตัวเลขจากการพลอตกราฟของ Worldometer นะครับซึ่งเป็นการแสดงกราฟที่อาศัยค่าเฉลี่ยเจ็ดวันนะครับก็ยังเห็นภาพของการระบาดในประเทศไทยยังคงสูงขึ้นครับแต่ของเอ่อกรมควบคุมโรคนะครับได้ อาศัยค่าเฉลี่ยสิบสี่วันเราอยู่ในสถานะที่ คงที่ตลอดนะครับยังคงให้ความสำคัญต่อผู้ที่เสียชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นกระทรวงสาธารณสุขครับได้ให้ความสำคัญต่อผู้ที่เสียชีวิตมากกว่าการระบาดในแต่ละวันนะครับเพราะว่าเรียนให้ทราบแล้วขณะนี้สายพันธุ์โอมิครอนกำลังระบาดนะครับระบาดอย่างรวดเร็วแต่ผู้ที่ มีผู้ที่ติดส่วนใหญ่แล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาการน้อยหรือไม่มีอาการสามารถรักษาตัวที่บ้านเพราะฉะนั้นการรักษาในขณะนี้จึงได้ปรับเปลี่ยนครับมาเป็นการรักษาแบบเอ่อเจอ แจกจบนะครับรักษาโรงพยาบาลหรือไม่ก็เข้า Home Isolation เป็นส่วนใหญ่ครับนะครับเข้าโรงพยาบาลเป็นส่วนน้อยนะครับเพราะฉะนั้น จำเป็นครับที่ต้องเร่งระดมการฉีดวัคซีนให้ได้มากที่สุดนะครับ แล้วก็กระทรวงสาธารณสุขกำหนดไว้แล้วนะครับคณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติครับ ได้ ได้ให้แนวทางมาแล้วนะครับว่าหนึ่งกรกฎาคมจะเป็นวันที่บ่งบอกถึงว่าการเป็นโรคประจำถิ่นของ COVID-19 ซึ่งขณะนี้นะครับกันอยู่ในขั้นตอนต่างๆครับขั้นตอนที่สูงขึ้นก็ก็จะอยู่ในระยะประมาณเดือนนี้ถึงเดือนเมษายนนะครับจากนั้นก็จะชะลอตัวลงนะครับแล้วก็จะลดลงเรื่อยๆครับแล้วก็จะค่อยๆกลายเป็นโรคประจำถิ่นในเดือนหนึ่งกรกฎาคมนะครับ ส่วนการติดเชื้อในกรุงเทพมหานครครับการติดเชื้อกรุงเทพมหานครวันนี้นะครับเพิ่มขึ้นจากวันก่อนสวนทางกับทางการติดเชื้อของประเทศซึ่งลดลงนะครับกรุงเทพมหานครวันนี้ติดเชื้อใหม่สองร้อยกว่าคนครับ จากจำนวน สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบ คนขึ้นมาเป็น สามพันหนึ่งร้อยเก้า คนนะครับแล้วก็ตัวเลขการเข้า Home Isolation ครับก็เพิ่มจากเมื่อวานนี้ สามพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า รายเป็น สี่พันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด รายได้เพิ่มขึ้นนะครับสวนทางกับการระบาดของประเทศเพราะฉะนั้นพี่น้องในกรุงเทพมหานครครับยังประมาทไม่ได้ยังต้องเตรียมตัวป้องกันนะครับและถือว่ามีการระบาดในในทุกพื้นที่ครับนะครับส่วนการฉีดวัคซีนนะครับแน่นอนเลยครับเรายังฉีดวัคซีนได้น้อยสามเข็มได้เพียง สามสิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับกรุงเทพมหานครเช่นเดียวกันครับสามเข็มได้ถึง หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ยังเห็นมีการระบาดอยู่เห็นไหมครับในวันนี้นะครับ มาดูต่อครับ ทาง กระทรวงสาธารณสุขนะครับได้รายงานได้แจ้งให้ทราบถึงตัวเลขของการฉีดวัคซีนสองเข็มสามเข็มและสี่เข็มมาฟังกันดูนะครับ สองเข็มสามารถจะป้องกันโอมิครอน ป้องกันการติดก็ขณะนี้นะครับพื้นฐานคือ โอมิครอน เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มีการระบาดขณะนี้นะครับสองเข็มป้องกันการติด การติดต่อไม่ได้นะครับแต่ป้องกันการเสียชีวิตได้ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขค่อนข้างสูงครับฉีดสามเข็มนะครับป้องกันการติดโอไมครอนได้ สี่สิบห้าถึงหกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ และป้องกันการเสียชีวิตได้สูงถึง เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าสี่เข็มนะครับป้องกันการติดได้สูงมากเลย แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ครับและป้องกันการเสียชีวิตได้ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สี่เข็มขณะนี้เราส่งเสริมให้บุคลากรทางสาธารณสุขนะครับและผู้เปราะบางนะครับผู้ที่มีความเสี่ยงทั้งหลายฉีดสี่ สี่ สี่เข็มครับนะครับแล้วก็เพราะฉะนั้นครับวันนี้นะครับจึงได้มีการระดมนะครับจากตัวเลขอย่างที่เรียนให้ทราบแล้วว่าผู้เสียชีวิตในแต่ละวันจะเป็นผู้ที่เปราะบางกับผู้ที่ฉีดวัคซีนไม่ครบ ปัจจัยทั้งสองอย่างนี้ร่วมกันนะครับจึงจำเป็นครับที่จะต้องส่งเสริมการฉีดวัคซีนให้ผู้ที่เปราะบางโดยเฉพาะยิ่งผู้สูงอายุฉีดให้ครบครับจะได้ป้องกันการเสียชีวิต ของการติด โอไมครอนในวันนี้นะครับเพราะฉะนั้นครับวันนี้ครับเราจึงสามารถที่จะสรุปได้เลยว่า ขณะนี้ประเทศไทยกำลังเดินทางเข้าสู่การระบาดของ COVID-19 ที่จะกลายเป็นโรคประจำถิ่นนะครับ โดยคาดการณ์ว่าจะเริ่มแต่หนึ่งกรกฎาคมปีนี้เป็นต้นไปนะครับ โดยมีหลักการว่าการระบาดขณะนี้เป็นการระบาดของสายพันธุ์โอมิครอน ซึ่งมีการระบาดอย่างรวดเร็ว และก็ผู้ที่ติดติดเชื้อส่วนใหญ่นะครับมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นผู้ที่มีอาการน้อยหรือไม่มีอาการแต่ก็ยังมีผู้ที่ติดเชื้อที่มีอาการรุนแรงและเสียชีวิตได้นะครับ ถ้าฉีดวัคซีนไม่ครบและเป็นผู้ที่เปราะบาง ผู้ที่เปราะบางได้แก่ผู้สูงอายุ ผู้ที่มีโรคประจำตัว เจ็ด กลุ่มโรค แล้วก็สตรีตั้งครรภ์นะครับ การป้องกันและการรักษาจึงดำเนินตามแนวทางป้องกันไม่ให้ผู้เปราะบางเสียชีวิต โดยการฉีดวัคซีนให้ครบนะครับ และผู้ติดติดเชื้อส่วนใหญ่ สามารถรักษาเองที่บ้านได้โดยการแยกตัวเอง หรือเข้าสู่กระบวนการ Home Isolation นะครับ ยกเว้นครับ ผู้ที่มีอาการรุนแรงจึงเข้าสู่การรักษาในโรงพยาบาลนะครับ มาตรการวูค่าครับ เป็นมาตรการที่สำคัญในเวลานี้นะครับ โดยเฉพาะยิ่งการฉีดวัคซีน เพราะเป็นการสร้างภูมิต้านทานต่อโรค ควรฉีดให้ครบครับ จะได้ป้องกันไม่ให้เสียชีวิต และป้องกันอาการรุนแรงได้นะครับ ซึ่งถ้ามีอาการรุนแรงท่านก็จะมีความเสี่ยงต่อการเสียชีวิต แล้วก็ต้องใช้ยาราคาแพง รวมทั้งมีอาการแทรกซ้อนต่างๆด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นต้องป้องกันไม่ให้ติดโรค ไม่ให้มีอาการรุนแรงจะดีที่สุดครับนะครับ ในระยะ สามสี่ วันมานี้ครับ การระบาดได้ลดลงอย่างต่อเนื่องนะครับ จากตัวเลขการระบาดที่ติดตามจากการติดเชื้อยืนยันนะครับ คือการตรวจโดย อาร์ ที พี ซี อาร์ และการติดเชื้อเข้าข่ายโดยการตรวจ เอ ที เค นะครับ ถ้ารวมผลบวกของทั้งสอง อย่างนะครับ ก็จะพบว่าการระบาดในประเทศไทยในระยะ สามสี่ วันนี้ได้ลดลงจากระดับ ห้าหมื่น รายนะครับ ซึ่งเป็นผลรวมนะครับ ลดลงมาเหลือระดับ สามจุดสี่ หมื่นราย คือ สามหมื่นสี่พัน กว่ารายในวันนี้ครับนะครับ จากการติดตามของกรมควบคุมโรคครับ ซึ่งได้ติดตามจากค่าเฉลี่ย สิบสี่ วันนะครับ พบว่าผู้ติดเชื้อรายวันยังคงมีระดับคงที่ ส่วนการเสียชีวิตและผู้ป่วยที่มีอาการหนักยังคงมีสูงขึ้นนะครับ ซึ่งทางกระทรวงสาธารณสุขได้พยายามป้องกันการเสียชีวิตและและการป่วยหนักเป็นหลักนะครับ จึงส่งเสริมให้มีการฉีดวัคซีนอย่างทั่วถึง โดยเฉพาะยิ่งผู้ที่อยู่ในกลุ่มเปราะบางดังนั้นนะครับ แม้การติดเชื้อรายวันจะสูง แต่อาการของผู้ติดเชื้อก็จะมีไม่มากหรือไม่มีอาการครับนะครับ จากการติดเชื้อรายวันของประเทศไทยนะครับ กราฟของ Worldometer ก็ยังคงสูงขึ้นนะครับ โดยเขาคิดจากค่าเฉลี่ย เจ็ด วันนะครับ ของการติดเชื้อ ยืนยืนยืนยันนะครับ ซึ่ง Worldometer ก็ได้ก็ได้ยังคงแสดงให้เห็นว่าเรายังมีการระบาดที่สูงขึ้นครับนะครับ ในจากวันในวันนี้นะครับ การติดเชื้อยืนยันของประเทศได้ลดลงครับ จาก สองหมื่นสี่พันสี่ร้อยสี่สิบ ราย ลงมาเป็น สองหมื่นหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสอง รายนะครับ แล้วก็การติดเชื้อเข้าข่ายลดลงจาก หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด รายมาเป็น หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยยี่สิบ รายครับ โดยการติดเชื้อระดับจังหวัดนะครับพบว่ามี สาม จังหวัดที่มีการติดเชื้อมากกว่า หนึ่งพัน รายนำโดยกรุงเทพมหานครครับมีการติดเชื้อใหม่ในวันนี้ สามพันหนึ่งร้อยเก้า รายนะครับตามมาด้วยชลบุรีและนครศรีธรรมราชครับ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ รายและ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบหก รายตามลำดับนะครับส่วนจังหวัดที่มีการติดเชื้อมากกว่าหนึ่งร้อย รายได้ลดลงจาก ห้าสิบแปด จังหวัดลงมาเหลือ ห้าสิบสี่ จังหวัดครับ ผู้ติดเชื้อเข้าประเทศนะครับยังคงอยู่ในระดับต่ำนะครับวันนี้ครับอยู่ระดับ ห้าสิบแปด รายนะครับโดยเพิ่มขึ้นจากวันก่อน ยี่สิบ รายแล้วก็มีแนวโน้มลดลงครับ ในวันนี้นะครับภาพรวมในการระบาดในประเทศลดลงแต่กรุงเทพมหานครครับยังคงมีการระบาดเพิ่มขึ้นโดยมีการติดเชื้อยืนยันสูงขึ้นจาก สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบ รายมาเป็น สามพันหนึ่งร้อยเก้า รายในวันนี้นะครับแล้วก็มียอดผู้เข้า Home Isolation ครับซึ่งเพิ่มจากเมื่อวานนี้ สามร้อย สามพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า รายเป็น สี่พันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด รายครับดังนั้นพี่น้องในกรุงเทพมหานครครับท่านยังต้องไม่ประมาทนะครับแล้วก็ต้องระวังตัวอยู่เสมอ ส่วนการฉีดวัคซีนเข็มที่สามครับทั้งประเทศจะมีระดับต่ำนะครับคือ สามสิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ ผู้สูงอายุก็ฉีดได้เพียง สามสิบสามจุดสองเปอร์เซ็นต์ เช่นคล้ายๆกันนะครับซึ่งกระทรวงสาธารณสุขครับได้สรุปประสิทธิภาพของการฉีดวัคซีนต่อสายพันธุ์โอมิครอนนะครับโดยพบว่าการฉีดสองเข็มป้องกันการติดเชื้อไม่ได้นะครับแต่ป้องกันการเสียชีวิตได้ แปดสิบสามถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ครับนะครับ การฉีดสามเข็มครับป้องกันการติดเชื้อได้ สี่สิบห้าถึงหกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ป้องกันการเสียชีวิตได้ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนการฉีดสี่เข็มครับป้องกันการติดเชื้อได้มากถึง แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับและไม่พบมีการเสียชีวิตเลยคือป้องกันการเสียชีวิตได้ประมาณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับเร่งระดมฉีดวัคซีนกันครับเพื่อความปลอดภัยของพี่น้องของญาติผู้ใหญ่ด้วยกันนะครับติดตามกันต่อไปนะครับจากทีมแพทย์มูลนิธิศิษย์นายร้อยตามรอยพระบาททูลกระหม่อมอาจารย์ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีติดตามผลงานพวกเราได้ครับจาก YouTube Facebook และ Blockdit ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ